สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาปลูกหัวหอมนะคะ อันนี้ก้าผัก อุ้ย ก้าหัวหอมนะคะ ปลูกไปแล้วก็ประมาณเดือน5ก็จะได้เก็บกินนะคะ ปลูกตอนเดือนมีนายังหนาวอยู่นะคะ ตอนนี้ ปลูกมีนาเดือน5จะได้กิน พอถอนหอมปุ๊บเราก็จะปลูกผักอย่างอื่นต่อนะคะ นี่ อันนี้ต้นหัวหอมนะคะ อันนี้ ต้นหอมแบ่งเราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว น้องรอดหิมะนะคะ หอมมาเป็นพืชที่ ทนหิมะมาก พออากาศอุ่นแล้วน้องก็จะแบบขึ้นมา อันนี้ปลูกไว้ทำกิมจิกิน อันนี้คือปลูกจากหัวนะคะ ปลูกจากหัว เดี๋ยวจะมาให้ดูปลูกจากเมล็ดค่ะ นี่ ส่วนอันนี้คือปลูกจากเมล็ด นี่ขึ้นมาแล้วเต็มเลย ขึ้นมาเต็มเลย อันนี้คือเราปลูกจากเมล็ดนะคะ ปลูกจากเมล็ด ปลูก ใกล้หนาวปีที่แล้วน้องขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็พอเจอหิมะน้องก็ยุบลงไป พอปีนี้น้องก็ต้นใหญ่ขึ้น ต้นใหญ่กำลังสวย
에휴, 다 빠지네. 하나씩 심으면 돼.
어, 하나야?
양파니까 하나씩.
아.
이렇게 하나씩. 이렇게 해서 물 이렇게 주. 에휴, 흙이 다 빠져. 그냥 사이사이에 넣으면 돼. 물 줘. 응. 아이고, 엄마, 엄마, 거기다?
네.
어, 하려고?
어, 오빠 다 가네?
어? 뭐?
<laughs>
어, 흙이 없어. 응. 그냥 사이사이 이렇게 집어넣으면 돼. 흙이 없. 아, 물을 안 줘서 그런가?
네.
어? 어? 깨졌나 봐. 먹으면 되지. 응? 뭐 심었어?
그쵸, 많은 거를.
응? 밥을 먹었지. 밥 먹었어?
아니.
점심 밥 먹었지. 약 먹어야 돼. 이제 먹었어. 여기 물 좀 줘.
อันนี้เป็นการปลูกหัวหอมที่ ง่ายง่ายมากสำหรับบ้านเรานะคะ
응.
นี่
아이고, 이거 뭐야? 이게 뭐야?
จิ้มแล้วก็ปลูก จิ้มแล้วก็ปลูก แล้วก็รดน้ำแค่นี้ แค่นี้เอง พวกเราก็ช่วยกันปลูกนะคะ นี่ ยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้แปลงผักเราจะมีแต่หอมกับ กุยช่ายนะคะ กุยช่ายมันยังไม่ขึ้น หอม ต้นหอมแบ่ง ต้นหอมแบ่ง แล้วก็หัวหอม นี่ เดี๋ยวถ้าโตแล้วหรือเก็บแล้วจะมาถ่ายให้ดูนะคะ